มันเกิด
ครับพี่น้องชาวพุทธครับวันนี้มูลนิธิพิทักษ์พุทธศาสนาได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดพะเยานะครับ
เออที่มันเกิด
หมู่บ้านอะไรครับคุณตา
หมู่บ้านใหม่สันกลาง
บ้านไม้สัน
หมู่บ้านไม้สันกลาง
ใหม่สันกลาง
กลางครับแต่
หมู่หมู่สี่
หมู่สี่นะครับ
หมู่สี่
ตำบลเชียงบาน
มาแล้วผู้ช่วยมาแล้ว
วัดนี้จะเป็นวัดที่อยู่ใจกลางของโฉนดล้อมรอบนะครับซึ่งสมัยก่อนนั้นอาจจะเป็นการ
อ่า
ถวายที่โดยที่ไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์สืบเนื่องกันมาหลายสิบปี
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ช่วยเขาด้วยผู้ช่วยเขาด้วย
ครับ แล้วก็ณวันนี้ก็คือยังยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของการก่อสร้างครับ สวัสดีครับผู้ช่วยพอดีเลยมาเลย
ไปประชุมที่วัดยวน
มายืนยืน
อยากจะให้พาเดินดูบริเวณวัดนิดนึงนะครับว่า
คนที่ใต้ลูก
รายละเอียดมีกี่ไร่ นะครับที่ที่เป็นอยู่ณวันนี้
เจ็ดไร่หนึ่งงานดิ
ครับเจ็ดไร่หนึ่งงาน
นั่น
ครับเจ็ดไร่หนึ่งงาน
เจ็ดไร่หนึ่งงาน แต่ก็ยังไม่ได้เป็นวัดเคยยื่นกี่ครั้งแล้วครับ
ผมเงินผมว่ามันหาหกครั้งแล้วแต่มันบ่ถึงมือเพิ่นจักเที่ย
ห้าหกครั้ง เออ
ผมก็รับรองว่าบ่ถึงมือเพิ่นอยู่
อืม
เพราะว่ามันมีคนมารับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้ส่งให้
อ่า
ผมขอว่าเดี๋ยวผมขอไปส่งเองเขาบ่ให้เขาไปหานายอำเภอ
อ่า
ผมก็ถาม
ปลัดปลัด
ปละ
ปลัดเขาบ่ให้เขาไป
เออนี่ละปลัดมา
เออ
อืมเขาอยากไปส่งตรงมือ
ก็เลยเป็นที่มาว่ามันไม่คืบหน้า
ครับบ่คืบหน้า
ครับไม่ขึ้นมา
อ่าวันนี้ทางมูลนิธิได้ลงพื้นที่ที่วัดแห่งนี้นะครับแล้วก็ตอนเย็นก็จะเจอกันกับผู้อำนวยการสำนักพุทธพะเยานะครับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็ อยากจะให้พาดูบริเวณวัดอีกนิดนึงว่ามันจะอยู่ในโซนนี้เป็นด้านนี้มันเป็นทิศอะไรฮะ
มีวันตกครับ
คุณตาไป
ตก
อ่าเดินเดินดู
นี่คิดอย่างเงี้ย
มายืนที่
ทิศทิศตะวันตกรอบข้างนี่เป็นโฉนดหมดแล้วเนาะ
ครับ
ครับอืมอืมอืม
แต่ว่าติดติดที่สาธารณะติดด้านเดียว
อ๋อ
โอ้สองสองสองด้าน ด้านทั้งนี้ติดถนนด้านทั้งนี้ติดถนน
อ่า
ถนนสาธารณะนะ
ถนนสาธารณะแต่ไม่ใช่ที่สาธารณะ
ครับ
เป็น ที่มีโฉนดเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปได้ถามท่านผู้ใหญ่ว่านายช่างมาจากอีสาน อ่านายช่างช่างมาจากอีสาน นะครับ
ไหนนี่อ่ะ
อันนี้เปิ่นทำตีกินนี่เจ้า
นี่ ช่างอยู่ที่นี่
ช่างที่นี่อ่าอ่า
ข้างในเรามาจากอีสาน
อ๋อ อันนี้วัดนี่สร้างน่าจะประมาณสักกี่ปีครับผู้ใหญ่
ต้องถามพวก
สี่สิบกว่าปี
พ่อใหญ่ สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปีมีรั้วรอบขอบชิดหมดเนาะ
เจ้าเจ้า
แต่ก็ยังไม่ได้เป็นวัดอย่างสมบูรณ์นะครับ
ล่าสุดเจ้าไปยื่นตีดินแล้วก็ไปยื่นตีอำเภอสองตีนะเจ้าเพราะว่าทางอำเภอเปิ่นก็จะเอาต้องการว่าเอกสารสิทธิ์แล้วก็เจ้าก็เลยเผื่อไว้ยื่นแหมตีดินแหมสองตีแล้วก็ตีอบตแหมตี
อ่า อ๋อแต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในการก่อสร้างยื่นล่าสุด
เจ้าเจ้า ล่าสุดก็คือยื่น
ประมาณกี่ปี
ยังบ่ถึงปีล่าสุดที่ว่าทางไอ้จังหวัดเปิ่นจะเข้ามาสำรวจประมาณเดือนมกราพอดีมาติดโควิด
ยังว่าถึงปี อ๋อ
ก็เลยชะงัก
อ๋อครับ
ก็มัน
อืม
ที่เพิ่นมากับเมียเพิ่นมาศาลานี่บ่
อ่า ไหน
อันนี้ละมั้ง
ฮอดเขาเอาเอกสารให้
ล่าสุดใช่ไหม
เจ้าล่าสุดน่ะเจ้า
เพิ่นไป
อ๋อ
พอดีก็ว่าเปิ้นจะลงออกสำรวจทางตำบลเจียงบานว่าประมาณสัก ไอเดือนมกราหกสี่ปรากฏว่ามาติดโควิดก็เลยชะงักเลย
เออ ติดโควิดอ๋อ ครับ
อ่า เรื่องเอกสารสิทธิ์นี่นะ
ครับ แต่รู้ๆก็คือยังไม่มีตรงนี้ก็ยังเป็นที่ว่างเปล่า
เจ้าเจ้าว่างเปล่าเจ้า
ซ้ายขวารอบข้างเป็นโฉนดหมด
เจ้าเจ้าแม่นละแม่นละ
<laughs> ครับ
บ่ฮู้ว่ามันหล่นได้จะได้อู้ถึงว่านี่แปลก
โอเค เรื่องนี้เดี๋ยวตอนเย็นนะฮะเดี๋ยวจะได้เข้าพบกับผู้อำนวยการสำนักพุทธเดี๋ยวจะนัดอีกทีหนึ่งเราเอกเตรียมเอกสารเนาะไป
เจ้า โอ้เอกสารต้องเตรียมพื้นอย่างนี้เจ้า
ในรายละเอียด